ไปเนี่ยพอเราลึกถึงอง์ในหลวงรอเก้าผู้มีพระเมตตาที่สูงส่งนั่นที่ดูแลพุทธศาสนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญอุ้งเรืองต่อมาต่อมาจนถ,ถึงวันวารสุดท้ายของพระองค์ที่เสด็จสวรรคตเข้าสู่สวรรค์ไาลัยนั่นใน็ระลึกถึงนั่นพระเมตตายิ่งใหญ่ของพ่อผู้ลื่อในใต้โลกธาตุคือพระพุทธเจ้านั่นผู้ที่อุบัติขึ้นเพื่อให้สัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุรู้จกักบุญรู้จักบาปรู้จักสิ่งไหนควรไม่ควร รู้จักกายรูเทศะสอนให้รู้บุญรู้บาปสอนให้รู้นรกรู้สวรรค์รู้เทวดารู้พรหมโลกรู้รูปภพเนี่ยและรู้ถึงอริยบุคคลโสดาสกิตาคาอนาคาและอรหันนั่นเห็นไหมล่ะถ้าไม่มีพุทธเจ้าก็จะมีคนรู้จักบุญรู้จักบาปหรือศาสนาอื่นเราก็ไม่ไม่เข้าไม่ก้าไก่นั่นนี่เราพูดถึงเฉพาะพุทธศาสนาเมื่อพระองค์กบัติขึ้นพวกเราจึงรู้บุญรู้บาปรู้ว่านี่คือพ่อ นี่คือแม่นี่พ่อแม่สมควรที่จะกราบที่จะไหว้ที่จะตอบแทนอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นั่นผู้เป็นพ่อของประเทศชาติบ้านเมืองก็คือในหลวงหรือราชาพระมหากษัตริย์ทุกทุพระองค์เราก็ต้องปกป้องดูแลรักษาพระองค์นั่นเพราะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยประเทศชาติที่มีความมั่นคงด้วยชาติศาสนาสถาบันนั่นนั้นก็ลงตรงน,นั่น นั่นชาตนาพุทธนิรี่นิพพสุนะลูกนะสมณโคโดมพุทธเจ้าถือว่าเป็นพ่อด้วยเป็นแม่ด้วยเป็นครูด้วยเป็นจารจดาผู้สอนสามแดนโลกธาตุด้วยนี่ขอลูกหลานเข้าใจไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเลอะเทอะห,หรือเรื่องว่าโบราณหรือเรื่องว่าล้าสมัยทว่าล้าสมัยทำไมอ่ะพุทธศาสนาจึงจเจริญรุ่งเรืองในพวกฝรั่งในพวกนโน่นในพวกเอ้เขตยุโรปล่ะ เขาก็เอาพุทธศาสนาไปทําเป็นตัวบทกฎหมายและนําหลักคําสอนของสมณะโคดมพุทธเจ้าไปเพื่อปฏิบัติเขาก็สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุดเจริญรุ่งเรืองด้วยสติกาลังปัญญาอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นรู้จักกายและเทศารู้จักสิ่งไหนควรไม่ควรอันนี้มันเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศอะไรก็พิจารณาเอานะลูกนะนี่พ่อพูดตามความเป็นจริงนะ อ,องค์ลงตาเข้าสู่มหาปริณีพานแล้วนี่เรานี่เหมือนกับขาดพ่อขาดแม่ขาดกูขาดบาท,ที่เป็นสังขังสนังกชามิในปัจจุบันนี้จะพูดเต็มไม่เต็มหน่วยนะเราไม่ได้ไปพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้เราออกสังขังสนังกชามิถือว่าพระเจ้าทรงบัญญัติแล้วว่าเป็นพระหันมาร้อยปีกับผู้เป็นพระอรหันในขณะนี้เดี๋ยวนี้ขณะที่ ร่างกายแตกแต่ลายก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นไม่ว่าจะเป็นล้านปีหรือกี่ล้านล้านปีหรือกี่พุทธันดรก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยพุทธทางทำบางสังขังสร้างกรจามิไม่ใช่หรือนั่นไม่ไม่มีคําว่าก่อนไม่มีคําว่า,วาหลังนี่เป็นศาสนาที่เลือ่อที่ประเสริฐเราถึงหรือ,อยังนั่นเราถึงเรื่องบุญบเ,รเรื่องบาปเรื่องมรรคเรื่องผลหรือยังคือเรารู้บุญรู้บาปรู้เรื่องนรกรู้เรื่องสวรรค์รู้เรื่องพมมโลกรู้เรื่องอรูปภพอรู้เรื่องสุดาิจิตาคาอนาคา และอรหันต์หรืออย่างเนี้ยนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้า er อ,อุบัติขึ้นแล้วเป็นของลาหลังของโบราณนี่เป็นความคิดที่ผิดพลาดมากของสัตว์โลกนี่พระพุทธเจ้านี่สอนให้คนรู้กาลเทศะสอนให้สัตว์โลกมีสติมีกําลังปัญญานี่พ่อพูดตามความเป็นจริงนะมีสัตว์าาโลกนี่ไม่ค่อยมีสติไม่มีกําลังปัญญามีแต่ความคิดของตัวเองที่เป็นความคิดนั่นไม่ใช่ปัญญานะนี่ขอให้ลูกหลาน ทั่วโลกเข้าใจด้วยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าปัญญานะนี่มันไม่ใช่ว่าปัญญานั่นนี่เป็นความคิดคือความคิดความนึกเก่งตองของสัตว์ดรัรฉานมันก็นึกมันก็ตึกมันก็ตองของมันมันทารังอยู่นมันก็มีผัวมีเมียมีลูกเฉกเช่นเดียวกันแต่ไม่ถือว่าเป็นปัญญาเป็นความคิดของมนุษย์และสัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุนั่นพระพุทธเจ้าอวัตขึ้นสอนถึงปัญญาปัญญาคือรู้จักกาลเทศะนั่นรู้จักบุญแท้บาเทนั่นรู้จักพ่อรู้จักแม่ รู้จักกาลเทศสะที่สมควรยิ่งที่จะเข้าไปกราบไหว้บูชาหรือปฏิบัติองค์ท่านประพฤติปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีเป็นสิทธิ์ที่ดีพอถือว่าวันพ่อวันแม่เป็นวันเดียวกันวันครูบาอาจารย์ก็เป็นวันเดียวกันถ้าใจมันรวมลงที่มหาบุญมหากุศลอย่างเต็มเม็ดเต็ม,ตมหน่วยนี่พูดให้ลูให้หลานฟัง นั่นไม่ใช่ว่าเราจะแยกแต่แยกแต่วันคีกันไม่ว่าศาสนาไหนศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีนั่นก็ถือว่าเป็นวันพ่อได้ทุกศาสนาถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมะแต่ทุกคนไม่เข้าใจเรื่องธรรมะที่ธรรมะอยู่ในตำราโน่นนั่นธรรมะอยู่ในการเล่าขานสืบต่อกันมาโน่นนั่นธรรมะอยู่ที่ที่ตรงวัดวาอารามบ้างอยู่ที่ตรง จุดนั้นจุดนี้บ้างแล้วแต่ที่จะคิดแต่ที่จริงธรรมะท่เทอยู่ที่ใจของพวกเราที่นำหลักคำสอนของศาสดานั้นๆมาประพฤติปฏิบัติตามนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนี้นี่พูดถึงพุทธศาส,สนาพุทธแล้วนี่ยิ่งใหญ่ในสามแดนโลกธาตุไม่มีใครเกินนั่นด้วยความเรียกว่าเป็นผู้มีตติมีกำลังปัญญาที่สอนให้พวกเรารู้จักกาลเทศะกาลเทสะตันนี้ลุงปู่หมายถึงรู้ว่ามนุษย จะต้องเป็นมนุษย์ที่เทที่พุทธเจ้าพูดถึงร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้เราเป็นร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดจฉานไหมนั่นร่างมนุษย์ใจต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์รู้จักกาลเทศะรู้บุญรู้แบบนั่นรู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหัวรู้จักเมียรู้จักลูกรู้จักครูบาอาจารย์รู้จักที่ต่ำที่สูงนั่นรู้จักคารพซึ่งกันและกันด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นั้นๆไม่ใช่ว่า เอาเรียกว่าเอาหัวโขนติดเิงหัวโขนหรือว่าชนิดที่บอกว่าหลงในราบสักระหลงในยศถาบรรดาศักดิ์เตุทธเจ้าให้เคารพกันตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามบุญตามกุศลนั้นนันนั่น,น,นมันถึงถูกต้องคือมีความเคารพกันไม่ได้เข้าไปก้าวไก่หรือบังเบียดกันหรือว่าตอกย้ำซ้ําเติมใดๆด,ดทั้งสิ้นนี่คือความเป็นจริงนี่ให้พูดถึงความเรียกว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยธรรมะเนี่ยุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเป็น กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านกี่ล้านล้าน,ล,านล้านพระองค์ละ่ะถ้าจะพูดถึงตำราที่จะบอกว่ามากกว่าเม็ดหินเมรรเน็ดจายในท้องมาหาสมุทรนั่นที่อุบัติขึ้นแล้วและยังไม่อุบัติขึ้นนี่ถ้าจะพูดถึงเตปเป็นหลักคำสอนอันเดียวกันก็นึกก็นับว่าเป็นบุญภาวัฒนาบารมีของพวกเราเนี่ยที่มีโอกาสเนี่ยที่ได้เกิดมาตันพุทธศาสนาถึงหากเราไม่พบพระกายอยากของพระองค์เตเราก็พบหลักคําสอนที่เลื่อที่ประเสริฐ พวกเราน้อมเข้ามามาประพฤติปฏิบัตินั่นเพื่อเสริมสติกํำลังปัญญาของเราที่มีเพียงนิดหนึ่งแห่งการเป็นมนุษย์ถ้าผู้ที่ยังไม่เป็นมนุษย์ก็ถือว่ายังไม่มีปัญญานั่นเป็นความคิดที่เป็นแบบมน,าานุษย์รต่ฉานเป็นความคิดแบบเปรตอสุรกายนั่นไม่ใช่ความคิดของมนุษย์แต่๋ยนนี้เราเป็นมนุษย์แล้วรู้จักบนรู้จกักแบบรู้จักสิ่งไหนควรไม่ควรรู้พอ่อรู้แม่รู้พี่น้องวงศาคณาญาติรู้ผัวรู้เมีย รูล้ลูกรู้หลานเหลนหลดตัวนี้ถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ส่วนสัตว์เดรัจฉานมันก็จะรู้เพียงนิดติ่งว่าเป็นการเลี้ยงดูแลกันอย่างนี้นี่ออกลูกออกเจ้ามัน่ก็เลี้ยงดูกันอย่างนั้นอันพอโตขึ้นมาหนังก็สมสู่อยู่กันโดยที่ไม่มีบุญไม่มีบาปแต่มีความรู้หรือเธาเรียกว่าสัญญาจําได้หมายรู้ของสัตว์เดรัจฉานว่าต้องทําอย่างน,างนี้อย่างนี้แค่นั้นเองมันไม่รู้บุญไม่รู้บาปนี่มนุษย์เรานี่ต้องรู้บุญรู้บาป แต่ถ้าหากมนุษย์ตนใดหน้าตาหรือร่างกายเป็นมนุษย์เตไม่รู้บุญไม่รู้บาปถือว่ากลุ่มนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานกิาท่าทางดูดูแล้วก็ไม่ใช่มนุษย์ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไปเชียนี่ไอ้กลุ่มนี้พระพุทธเจ้าไม่ยกจ้องเฉลิมเฉินและไม่โปรดเอาถือว่าเป็นพวกปัทถะปรมะเตมนุษย์ที่สมบุญบริบูรณ์นั้นจะรู้บุญรู้บาปรู้กาละเทศะ รู้สิ่งไหนควรไม่ควรนะถือว่าวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันที่เราระลึกถึงผู้ที่เลิศผู้ที่ประเสริฐในประเทศไทยก็คือองค์ในหลวงรอก้าผู้ที่ธนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อมาจนถึงวาระสุดท้ายของพระองค์ที่สเสด็จสวรรคตเข้าสู่สวรรคาไหล แล้วก็ระลึกถึงพ่อผู้เลือในใจโลกาาธาตุคือพระพุทธเจ้านั่นแม้พระองค์จะเสด็จดับขันพระนิพพานนานแล้วก็ตามเตลักคาสอนของพระองค์ยังอยู่ถือว่าพระองค์ยังไม่ได้ตายจากลูกจากหลานไปไหนนั่นแม้เราตถาคตเข้าสู่มหาปฏินิพพานแล้วทำวิเนัยนั้นแลเป็นตัวแทนของเราตถาคตนั่นเมื่อเราตถาคตจากลูกจากหลานไปแล้วพึง่งประพฤติปฏิบัติตามพึง่งดูแลรักษานั่นอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าเพิกถอนคําที่เราตถาคต ได้บัญญัติไปแล้วนั่นนี่คือเป็นความจริงเป็นอย่างนั้นในหลวงพวกเรารู้แล้วเรื่องธรรมะแล้วก็ปฏิบัติตามที่บุญบาปเป็นยังไงนั่นบุญบาปก็ขึ้นอยู่ที่ใจของพวกเราการปฏิบัติที่ใจที่ตรงนั้นเลิศเช่นก่อนก่อนที่จะรวมลงมาที่กายและที่วาจาถ้าใจมันไม่สนใจใยดีกับเรื่องบุญเรื่องบาปไม่รู้บุญบรู้บาปกายและวาจาก็เป็นการแสดงละครเท่านั้น บุญไม่สามารถไหลรวมลวถือที่ใจได้แม้นเวียน่หยตายเกิดก็มีแต่ทุกขติภูมิไม่มีคำว่าสุคติภูมิเลยเนี่ยถือว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนมากเวลาเวียน่ายตายเกิดจะเข้าสู่ทุกขติภูมิเป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนมากไม่สามารถที่จะเป็นมนุษย์ได้เนื่องด้วยว่าใจมันไม่เป็นมนุษย์แม้นร่างเป็นมนุษย์ก็ตามเมื่อใจมันไม่เป็นมนุษย์เวลาที่ตายแล้วมันก็ไม่ยึดร่างของมนุษย์ มันก็ยึดร่างของสัตเดฉา,านยิ่งใจเป็นเปรตเวลาตายจากมนุษย์มันก็ต้องยึดพวกเปรตใจเป็นอสุรกายมันก็ต้องยึดพวกอสุรกายนั่นมันเป็นอย่างนั้นใจนรกนั่นใจมหาเวจีมันก็เวลาตายมันก็ต้องยึดยึดนรกมหาเวจีไม่ได้ไปยึดสุขคติภูมินี่คือความเป็นจริงใจตัวนั้นจริงเลิศจริงประเสริฐถ้าเราทําใจให้มันเลืศเมันประเสริฐแต่ถ้าว่าไม่ทําใจให้เลิศดให้ประเสริฐ ใจนั้นมันก็เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์เราชานหรือเป็นนรกมหาเวยยจีต่อไปนี่หลักธรรมะหรือหลักคําสอนของพระพุทธเจ้าสอนลงที่ใจของเถิดโลกถ้าเราเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเราจะมีความเคารพทิดทถูนในศาสดาเอกของไตรโลกธาตุคือสมณโคดมพุทธเจ้าหรือพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่แสดงผลห่งพระเมตตาที่เลื่ที่ประเสริฐครอบสามแดนโลกธาตุเมื่อ2 5 0 0กว่าปีที่ผ่านมานี่คือสมณโคดมพุทธเจ้า ถ้าพระอ,องค์ไม่อุบัติขึ้นหลวงปู่จะยกมาที่หลวงปู่เลยหลวงปู่ก็คงไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาปถ้าพระอ,องค์ไม่อุบัติขึ้นหลวงปู่ก็คงไม่แจ้งแทงตลอดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องมรรคเรื่องผลและเรื่องมหาปรินิพานแต่นี่พระอ,องค์อุบัติขึ้นมีอุปการะคุณันยิ่งใหญ่มีพระเมตตาที่ยิ่งใหญ่ครอบสามแดนโลกธาตุเราจรึงเคารพเทิดทูนชนิดที่บอกว่าฝังลึกถอนไม่ขึ้นไม่ใช่ จะไม่ใช้คำว่าถึงใจโดยถ่ายเดียวจะใช้คำว่าฝังลึกถอนไม่ขึ้นแห่งความเคารพเทิดทูนในสมณโคโดมพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันที่าธันวาคมวันพ่อแห่งชาติแต่วันพ่อที่เลือดที่ประเสริฐขององค์หลวงปู่ก็คือสมณโคโดมพุทธเจ้าหลวงปู่ถือว่าหลวงปู่เกิดมาได้พบพ่อผู้เลือดผู้ประเสริฐคือสมณโคโดมพระพุทธเจ้า หลวงปู่ถือว่าหลวงปู่เกิดมาไม่เสียชาติเกิดนั่นเกิดมาก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งได้ฟังอัดฟังทำฟังเหมือนกับตอบพระพักพระพุทธเจ้าเลยนี่ไม่มีคําว่าพระพุทธเจ้านั้นจากหลวงปู่หลวงตาโรบนี้ไปไปที่ไหนอีกเหมือนกับพระพุทธเจ้านี่ยังทรงพระชนอยู่เหมือนกับดูแลหลวงปู่อยู่ตลอดตลอดมีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะเป็นความศรัทธาที่ฝังลึก ในพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่เป็นครูของสามแดนโลกทาติจึงถือว่าเป็นวันพ่อที่เลิศที่ประสูตรเป็นวันแม่ที่เลิศที่ประสริฐที่ประสูตรเป็นวันครูบาอาจารย์ที่เลิศที่ประสูตรหาไม่ได้อีกแล้วนี่นี่ความศรัทธาที่มันฝังลึกมันจอมที่จะเป็นอย่างนี้นั่นจิจะเกตกายขวัญขวายในมรรคในผลในอรหันตผลตั้งแต่ของคารวะมานี่จึง จึงพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเราก็ไม่สามารถรู้เรื่องบุญเรื่องบาปไม่สามารถรู้เรื่องมรรคผลปณิพานเลยนี่จึงถือว่าเป็นอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่มีพระเมตตาที่ครอบสามแดนโลกธาตุต่อกันมาต่อกันมาสมณโคดมพุทธเจ้า2 5 0 0กว่าปีเปรียบเสมือนปัจจุบนันนี้นั่น เพราะทำเพราะยี่ไนเปรียบเหมือนหูตาของพระสมณะโคดมพุทเจ้าที่ดูแลลูกหลานอยู่ในสามแดนลูกทาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเทวบุตเทียพิดาตลอดพรหมโลกนั้นเหมือนพระพุทธเจ้าสมณะโคดมพุทธเจ้าดูแลลูกหลานอยู่ไม่ได้จากไปไหนเหมือนได้ฟังจากพระโอษฐแก้วของพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอดตลอดนั่นมรรคผลพระนิพพานจะไปที่ไหนล่ะ มันก็อยู่แค่เอื้อมอยู่แค่เอื้อมอยู่แค่เอื้อมนั่นเพียรพยายามเพื่อถอดถอนอาสวะความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะให้ได้อย่าให้มันหลงเหลือ,อไว้ในจิตในใจไม่งั้นวันพ่อของสมณะโคดมพุทธเจ้าก็ไม่เกิดที่ใจของพวกเราแต่ถ้าเราสามารถถอดถอนความโรภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะได้วันพ่อ ของสมณะโคโดมพุทธเจ้าวันแม่ของสมณะโคโดมพุทธเจ้าวันครูบาอาจารย์ของสมณะโคโดมพุทธเจ้าก็เข้าสู่ที่ใจของพวกเราได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิทุกวินาทีหรือทุกขณะจิตนั่นทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิต ไม่มีคนอื่นมีแต่สมณโคโดมพระเจ้ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นทุกลมหายใจเข้าออกหรือทุกข์กนจิตนั่นมีความสุขอยู่อย่างนี้ตลอดตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มถามเพราะถือว่าเป็นวันพ่อทุกวันวันแม่ทุกวันวันพระบรมศาสดาทุกวันวันครูบาอาจารย์ทุกวันมีความสุขที่มันเกิดขึ้นในใจที่มันฝังลึกในความเคารพเทิดทุนในสมณโคโดมพระเจ้าย่อมที่จะเป็นอย่างนี้ อาบัดเล็กๆน้อยไม่คิดที่จะล่วงละเมิดไม่คิดที่จะทำลายรักษาไปหมดชีวิตทั้งชีวิตแรกได้เลยถ้ารักธรรมแบบวินัยของพระพุทธเจ้ายังอยู่เพื่อโลกเพื่อสงสารต่อไปเพราะวันเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เลิศวันที่ปะิะเิฐเป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นขอให้ลกูกหลานชาวพุทธเราทั่วโลกเข้าใจด้วยว่าวันนี้คือวันพ่อวันแม่วันครูบาอาจารย์ ที่รวมกันที่ใจของสมณะโคโดมพุทธเจ้าวันนี้ถือว่าวันเลืศดวันเสริฐวันที่เราได้พบหลักคําสอนของสมณะโคโดมพุทธเจ้าและเราได้รู้บุญรู้บาปได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคําสอนของพระองค์มีความแน่ใจตายใจว่าเราจะต้องถึงจุดหมายปลายทางแห่งมรรคแห่งผลแห่งโสดาสกิตาคาอนาคาและอรหันไม่สงสัยในปัจจุบันความเพียรประยม ตัวนี้จะส่งผลแห่งความสำเร็จด้วยเหตุว่าเรามีความศรัทธาที่ฝังลึกนั่นถ้าเกิดความศรัทธาได้แล้วแสดงว่าอินทรีย์แก่กล้านหลุงปู่ลวงตาลูกนี้เป็นมาตั้งแต่เป็นคา,ารวาสทศถือว่าวันพ่อของเหล่านี้มีวันเดียวก็คือพ่อที่ใจวันไหนก็ตามเป็นวันเดียวแห่งใจที่เรามีความเคารพเทิดทูนในสมณโคโดมพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เราจะเปล like ี่ยนใยามเพื่อมักเพื่อผลเพื่ออรหัตผลเกิดให้ได้ในปัจจุบันนั่นถ้าเราไม่สามารถคืออ่านร้าเราไม่สามารถที่จะทรงมรกทรงผลทรงอรหัตผลได้เราขอตายซช่นั่นถือว่าอยู่ไปก็รกศาสนาหนักศาสนานั่นก็เหมือนคนไม่ดีอยู่ไปก็รกโรคโรคศาสนาหรือหนักศาสนาหรือหนักแผ่นดินคนไม่ดีก็หนักแผ่นดินนั่นพระไม่ดีก็หนักศาสนาหนักแผ่นดิน บาตรตกติกาไม่ดีก็หนักแผ่นดินหนักศาสนานี่ขอให้ลกูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วยให้รู้ว่ามาที่ใจให้รู้จาักการลเทศะรู้พ่อรู้แม่รู้ครูรู้บารู้ที่ต่ำรู้ที่สูงรู้ว่าสิ่งไหนควรไม่ควรริงจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ไม่ใช่ว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลยิ่งวันที่ห้าธันวาคมให้ระลึกถึง พระองค์ในหลวงรอก้าผู้ที่มีพระไทยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตาธนุบำรุงพุทธศาสนาและประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อมาต่อมาเรื่อยๆจนถึงวันที่พระองค์เสด็จสวรรคตเข้าสู่สวรรคาไาลัยเมื่อวันที่14ตุลาคมนั่นก็นับว่าเราได้สูญเสียพระหรือพ่อพระแม่พระ ของประเทศชาติหรือพ่อพระแม่พระผู้ที่ธนุบำรุงพุทธศาสนาไม่มีวันที่จะเรียกกลับมาได้ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งสมควรที่จะดูแลรักษาและปกป้องไว้ก็คือใจของตัวเองใจของเราเองที่เป็นชาพุทธให้ระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และให้ระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของสมณะโคโดมพุทธเจ้าผู้มีพระเมตตาครอบสามแดน,นโลกธาตุรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินนยปกป้องรักษา เอาชีวิตแรกได้ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขอให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขอให้สถาบันเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงต่อไปงั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันมหามงคลขออำนาจพระรันตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าปกป้องประชาชนประเทศไทย ให้มีความสามารถขี่ปลองรองกกมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือปกป้องประเทศไทยให้มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองปกป้องพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงและปกป้องสถาบันให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงต่อไปฟังแล้วก็น้อมเข้าสู่ที่ใจแล้วนำไปปฏิบัติเพื่อจิตใจของพวกเราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งปัจจุบันและอนาคตขอโมทนาด้วยสาธุ Right